1 กันเลยนะครับ เจ้าคิดว่าข้าจะตกอยู่ที่เดิมซ้ำสองครั้งงั้นเหรอ ฮ่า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 ไอ้ขยะนี่ ข้าจะไม่เตะท่าน แต่ข้าจะกัดท่าน เจ้าเป็นหมาเหรอ กัดจริงเหรอเนี่ย ใช่ไง ข้ากัดแต่ท่านแล้วยังไงล่ะ ทำไมยังอึ้งอยู่อีก ดึงเธอออกไปเร็วๆ เพคะ ปล่อยข้านะ ปล่อย เธอมีจิตสำนึกในการเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือไม่ เป็นผู้หญิงมากัดขาผู้ชายได้ยังไงวะ ข้าอยากกลับบ้าน ปล่อยฉันกลับบ้านนะ เจ้าทำร้ายข้า เจ้ากลับไปไม่ได้จนกว่าข้าจะหายดี ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าท่านหายดีหรือไม่ เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ ข้ารู้ก็เองก็พอ เจ้าเล่นเป็นนักเลงไหมเนี่ย ข้าไม่ต้องเล่นเป็นนักเลง ข้าเกิดมาก็เป็นนักเลงแล้วยังไงล่ะ อัปยศ เจ้ารังแกยัยตัวดีได้ยังไง มาดูกันว่าข้าหน้าด้านขนาดไหน นอกจากนี้เจ้าเคยเห็นยัยตัวดีดีกัดขาผู้ชายบ้างไหม ข้าเคยเห็นนั่นข้าไง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าตลกมาก เจ้าเตะขาและกัดขาข้า ดังนั้นเจ้าต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบเหรอ รับผิดชอบอย่างไร คืนนี้ข้าต้องการให้เจ้ารับใช้บนเตียงของข้า รับใช้บนเตียงเหรอ ท่านเป็นคนบิดเบือนที่ไร้ยางอายจริงๆ หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว แม่บ้านถอดเสื้อผ้าของออกอาบน้ำให้เธอแล้วพาเธอไปที่ห้องของข้า จิ๋วเย่ ฉันรู้สึกผิดแล้ว ยกโทษให้ข้าเถอะ ข้าจะไม่กล้าอีกต่อไป <laughs> โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ 161 นะไปต่อในตอนที่ 162 กันเลย 162 กันเลยนะครับ ห้องพระบรรทม เจ้าอยากทำอะไรล่ะ เฮ้ ปล่อยข้าลง แน่นอนเราจะพาเจ้าไปที่ห้องนอนของไทจือเย่เพื่อรับใช้ไทจือเย่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะแม่นางจู่ หลังจากคืนนี้เป็นต้นไปเจ้าจะเป็นนางบำเรอขององค์รัชทายาทแล้ว ขอแสดงความยินดีกับเจ้า อะไรเนี่ยข้าไม่อยากเป็นนางบำเรอใครก็ตาม ฮีฮีบ้าจริง ทำไมพวกเขาถึงแต่งตัวข้าแบบนี้ เฮ้ย ทำไมมันแน่นจัง ยังไงก็ตามไม่มีใครเข้ามาข้าต้องออกจากที่นี่ก่อน โอ้ย เจ้าจะรอไม่ไหวแล้วรีบมาต้อนรับข้าเหรอเนี่ย แย่แล้ว ดูเหมือนว่าคืนนี้เจ้าก็คาดหวังเช่นกัน อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย เออเหรอ อย่าเข้ามานะ กล้าดียังไงมาสั่งข้า ทำตามคำพูดเจ้าไม่ได้ ปล่อยข้าไอ้นักเลงก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอวของข้า ช่วยเบาๆหน่อยได้ไหม อ่อนโยนกับข้าหน่อยได้ไหม อ่อนโยนเหรอ อ่อนโยนหน่อยเหรอ เอาล่ะ เจ้าจะได้เรียนรู้ว่าจะอ่อนโยนเร็วๆนี้ ไม่ ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ทุกนาทีสำหรับคืนนี้มีค่ามากนัก อย่าอายนัก จิ๋วเย่ ท่านต้องใจเย็นๆ ยับยั้งชั่งใจหน่อย ข้ายังบริสุทธิ์อยู่นะ อย่านะ ชื่อเสียงของข้าจะพังพินาศ โอเค มึงมีชื่อเสียงกับเขาด้วยเหรอ ฮัลโหล โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่ 162 นะครับ โอเค ใครคิดว่านางเอกยังมีชื่อเสียงอยู่ก็ ในทางที่ดีนะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ คือตอนนี้ผมไม่เห็นชื่อเสียงในทางที่ดีของมันเลยนะ โอเค ไปต่อในตอนที่ 163 ที่ 163 กันเลยนะครับ อย่ามองนะ อย่ามองนะ นี่มันผิดศีลธรรม แม่นางจู่ ความโชคดีไม่ตื่นนัก ฮีฮี ไทจือเย่ทรงมีความสามารถจริงๆ ทำไมกินข้าวเยอะจัง แต่ยังผอมเหมือน <coughs> ซี่โครง มันไม่รู้สึกถึงสัมผัสเลย มีความรู้สึกถึงสัมผัสเหรอ ไม่ มัน <coughs> ไม่ใช่ธุระอะไรกับท่าน ไปหาโสเภณีสิถ้าอยากได้ความรู้สึกดี ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ อารมณ์ร้ายจัง ข้าแค่อยากจะสอนบทเรียนให้เจ้า ก็ไม่ได้ทำอะไรกับเจ้าจริงๆ มีผู้หญิงเต็มในวัง ท่านไม่ต้องการข้าหรอก ใครให้เจ้าไม่ไว้หน้าข้าต่อหน้าบ่าวมาก่อน เจ้าตั้งใจหลอกฉันโดยมีจุดประสงค์เพื่อรักษาใบหน้าเหรอ ไม่ได้เหรอ เขาไม่ใช่คนปกติอยู่ดี ข้าควรจะพูดอีกแบบหนึ่งกับเขา ฮีฮี หลันจิ๋วเย่ ท่านได้รักษาใบหน้าให้ดีแล้ว ปล่อยข้าไปได้ไหม นี่นัก จะปล่อยข้าเหรอ ข้าบอกเจ้าแล้วไง เจ้าจะไปไหนไม่ได้จนกว่าข้าจะหายดี เจ้าหลอกข้าโดยตั้งใจใช่ไหม ฮึ จูอูชิน เว้นแต่เจ้าจะเต็มใจกับข้า มิเช่นนั้นข้าจะไม่มีวันแตะต้องเจ้า มั่นใจมาก ข้าเชื่อมั่นว่ามันจะไม่ไกลเกินไป วันต่อมา องค์รัชทายาทหายดีหรือยัง ไม่ทราบเพคะ วันที่ 3 องค์รัชทายาททรงเรียกหมอหลวงหรือยัง ไม่ทราบเพคะ วันที่ 4 แม่นางจู่ องค์รัชทา <coughs> ขออภัยนะลิ้นพันกันผมแบบลิ้นพันกันเพราะอย่างเงี้ยแหละ องค์รัชทายาทยุ่งกับงานราชการและไม่มีเวลาพบท่านวันนี้ บ้าจริง มันก็หลายวันแล้ว เขาต้องซ่อนตัวจากข้าใช่ไหม คอยดูแล้วกันเถอะ เหลียนเชียง เสี่ยวเหลียนเชียง เจ้าตัวน้อย ให้ข้าตรวจสอบว่าเจ้าสบายดีหรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่ 163 ไปต่อในตอนที่ 164 กันเลยนะ ตอนที่ 164 กันเลยนะครับ จิ่วเย่ ล้วนเป็นเจ้าบังคับข้า ฟู ช่างน่าตื่นเต้นจริง ต่อไปข้าต้องถอดกางเกงเขาจริงๆเหรอ ถอดกางเกงผู้ชายตอนกลางคืนดึก เธอนี่น่าอายจริงๆ ไร้สาระ จะตรวจดูบาดแผลได้อย่างไรหากไม่ถอดกางเกงออก เจ้าไม่อยากกลับบ้านเหรอ จะปล่อยคนพาลคนนี้สร้างเหตุผลขึ้นมาเหรอ พูดถูกแล้วนะ ถอดเถอะ เป็นใคร ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เป็นข้านัก เป็นข้านัก อย่าแทงมา เจ้าตอนกลางคืนไม่นอนอยู่ที่ห้องจะบ้าไปแล้วเหรอ ข้าไม่เคยเห็นคนปกตินอนหลับด้วยดาบและเจ้าเป็นคนบ้าเนี่ย ฮี่ฮี่ ข้าแค่กังวลบาดแผลของเจ้าไง เดิมทีเป็นนางไม่เชื่อข้า ดูเหมือนว่าเจ้าค่อนข้างดีอยู่ ข้าไปแล้วนะ ปล่อยข้า ทำไมตัวเจ้าถึงเย็นจัง เจ้าทำให้ข้าตกใจมากจะไม่เย็นได้หรือไง จิ๋วเย่ ข้า อย่าขยับ ตอนนี้เจ้ารู้สึกอบอุ่นขึ้นมาหรือยัง อบอุ่นขึ้นแล้ว โอเค เอาไปเอามาคือไอ้เฮียนี่เป็นพระเอกแล้ว ทุกคนฮัลโหล โอเค ก็จบไปในตอนที่164นำไปต่อในตอนที่165กันเลยขออภัย163ไปต่อในตอนที่164กันเลย โอเค164ถูกแล้ว โอ้โห เบอร์มากกว่านี้ ขออภัยจริงๆ สมองไปแล้วแหละ โอเคป่ะ100ไปต่อในตอนที่165โอเค มาตอนเจอกันในตอนที่165กันเลยนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ข้ามาเพื่อตรวจดูบาดแผลของเขาไง ทำไมตอนนี้ถึงเป็นแบบนี้ อูชิน ทั้งชายเหงาและหญิงม่ายเหมือนไม้แห้งเจอกับไฟไหม้ <coughs> ไฟโหม โอเค หยุด อุ้ย ข้าลุกหนักเกินไปหรือนี่ ข้าแค่อยากคุยกับเจ้า ทำไมเจ้าดูเศร้าจัง เฮ้ย ดูเครียดจัง ฮ่าฮ่า พอรุ่งสางแล้วค่อยคุยกันเถอะ บายบาย เดี๋ยว ข้าได้ปล่อยเจ้าไปหรือ ข้า อูชิน แล้วข้าจะรับเจ้าในฐานะนางบำเรอของข้าล่ะ เป็นไง นี่มาอีกแล้ว ปวดหัวจัง หยุดล้อเล่นได้แล้ว ข้าจะเป็นภรรยาของผู้ชายไม่ใช่นางบำเรอ ยกเว้นห้องหลัก ข้าไม่สนใจที่อื่น เจ้าต้องการให้ทำให้ข้าลำบาก เรื่องไร้สาระ ไม่งั้นเจ้าจะทำให้ข้าลำบากเหรอ ฮิ ไอ้สารเลวลวนลามข้า ข้าจูบเจ้าเท่ากับว่าเป็นข้าให้ยกย่องกับเจ้าอย่างไม่อย่าไม่รู้เรื่องความชื่น <coughs> ชมยินดี แต่ข้ารับไว้นะสำหรับเจ้าให้ยกยอกับข้า ถ้าเจ้าไม่รู้เรื่องยังไงคืนนี้ข้าจะเอาเจ้าเป็นนางบำเรอของข้า เจ้าเป็นองค์ชายอยู่ดีๆ ทำไมมันต้องทำให้ข้าลำบากใจอยู่ตลอด ใครให้เจ้าทำร้ายข้าก่อน มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว มาอีกแล้ว อยากจูบก็จูบงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ข้าไม่ได้เป็นคนถูกรังแกง่ายขนาดนั้น โอเค เข้าใจนะ น่าจะง่ายกว่านั้น จะบ้าไปแล้วเหรอ เจ้ากล้าดียังไงมากัดข้า เจ้าไม่ใช่ชอบจูบเหรอ จูบแบบนี้น่าประทับใจกว่าสิ เจ้าเด็กนี่ นำความสนุกที่ไม่มีที่สิ้นสุดมาให้ตลอด ให้ข้าหยุดตกหลุมรักเธอไม่ได้ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ 165 นะครับ ไปต่อในตอนที่ 166 กันเลยนะครับ